เมื่อหมอห้ามผมกินหมู 90 วัน งั้นวันนี้เราจะมาทำเป็นลาบอกไก่บดนะครับ ผักที่เราใช้นะครับ แล้วก็จะเก็บตามรอบๆบ้านของเราแบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นสะระแหน่นะครับ ตามด้วยผักชีใบเลื่อย เราก็จะปลูกเองแบบนี้เลยนะครับ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีหอมแดง ข้าวคั่ว มะนาว พริกป่น อกไก่บด แล้วก็ตับหมูครับ ส่วนผักนะครับ ก็จะเป็นผักที่เราเก็บไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เพิ่มแตงขึ้นมา1อย่างนะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มซอยผักของเรานะครับ อย่างแรกคือหอมแดงครับ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนครับ ตามด้วยต้นหอมครับ ต้นหอมก็ค่อยๆซอยให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าชอบประมาณไหนนะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยครับ อันนี้ก็ซอยเหมือนกันนะ ซอยเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเตรียมน้ำเพื่อเอาไว้รวนไก่นะ เอาให้น้ำเดือดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่อกไก่บดลงไปเลยครับ ค่อยๆรวนจนกว่าอกไก่ของเราจะสุกนะ พออกไก่ของเราเริ่มสุกนะครับ ให้เราใส่ตับหมูลงไปรวนต่อได้เลยครับ รวนแค่แป๊บเดียวพอนะครับ ตับหมูเนี่ยจะรวนไม่นานนะ แค่นี้ก็สุกแล้วครับ แป๊บเดียวเอง พอเนื้อไก่กับตับของเราสุกนะครับ แล้วก็จะมาปรุงกันเลยครับ ใส่น้ำปลาครับ ตามด้วยผงวิเศษ แล้วก็บีบมะนาวตามชอบได้เลยครับ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากได้นะ พอใส่มะนาวเสร็จก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันสักหนึ่งรอบครับ แล้วก็ทำการชิมรสชาติดูนะว่าขาดเปรี้ยวขาดเค็มตรงไหนหรือเปล่า ถ้าพอใจแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปครับ ตามด้วยข้าวคั่วตามใจชอบเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันในหนึ่งรอบนะ ปิดท้ายต้นหอมและผักชีฝรั่งครับ ตามด้วยหอมแดงครับ แล้วเราก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลาบอกไก่ของเราครับ แล้วเราก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ จะกินกับข้าวสวยหรือกับข้าวเหนียวเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แต่รับรองครับว่าข้าวสวยหมดหม้อแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเย็นนี้ยังไม่รู้ว่าจะทานอะไรนะครับ แนะนำให้ลองทำดูครับ ลาบอกไก่บดครับ